กลับมา บิณฑบาต ชดใช้กรรมต่อไป แบกธาตุแบกขันธ์ แบกร่างกาย ทำ ประโยชน์ต่อไป นี่เรียกว่า กลับมาชดใช้กรรม กลับมา หาอาหาร เลี้ยงร่างกาย รักษาสิ่งสมมุติ รักษาสิ่งที่มันเป็นสมมุติปรุงแต่ง อยู่กับสมมุติต่อไปเรียกว่า อยู่กับสมมุติ อาศัยสมมุติต่อไป เขาสมมุติให้อย่างไร เราก็อาศัยกับสมมุติไปตามเหตุตามปัจจัย โดยที่ไม่มีอุปทาน โดยที่ไม่มีความยึดมั่นยึดติด โดยที่ไม่มีความทุกข์ จาก การอาศัยกัน จากการอยู่ร่วมกัน อยู่ก็อยู่ตามเหตุตามปัจจัย ดับก็ดับไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่มีตัวกูของกู หลงเหลืออยู่ในจิตใจ นี่เรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> มันมีเหตุมีปัจจัยของมัน การเกิดการตาย มันไม่มีอะไร ที่มันไม่มีเหตุ มันไม่มีอะไรที่มันไม่มีปัจจัย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันมีเหตุมีปัจจัยของมัน ทั้งการเกิดและการดับ การได้การมี การไม่ได้การไม่มี ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันไม่มีอะไรเป็น ตัวเรา ของเราที่แท้จริง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และก็จะดับไป ฟังธรรมะไปนำ ชมบรรยากาศไปนำ บรรยากาศ สองฟากฝั่งทาง สงบร่มเย็น ท้องทุ่งท้องนา นี่เรียกว่า สถานที่สัปปายะ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ทุกรูปทุกองค์ ที่ท่านมาตรัสรู้ มาตรัสรู้เรื่องอริยสัจสี่ เรื่องความทุกข์ เรื่องเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ เรื่องการดับทุกข์ เรื่องมรรคเรื่องหนทาง วิธีปฏิบัติเพื่อที่จะพ้นไปจากความทุกข์นี่เรียกว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ เมื่อตรัสรู้แล้ว ก็ อยู่ไปตามเหตุตามปัจจัย โดยไม่มีความทุกข์ โดยไม่มีความยึดมั่นยึดติด ในโลก คือไม่มีตัวกูของกูหลงเหลืออยู่ในโลก จิตใจวิญญาณ ความรู้สึก ทางอายตนะ ไม่มีตัวกู ของกูหลงเหลืออยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสมมุติ ที่อาศัยกัน หมุนเวียน อาศัยกัน เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่มีใครยึดมั่นถือมั่นอะไรไว้ได้ในโลกนี้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง เกิดขึ้น และก็จะต้องดับไปตามเหตุตามปัจจัย พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มา ชี้ทาง เป็นผู้ที่บอกทางเดินให้แค่นั้น ใครจะเดินตามใครจะไม่เดินตาม มันก็ ขึ้นอยู่ที่ เหตุปัจจัย ในการที่เราจะ ปฏิบัติของแต่ละบุคคล ตามบุญตามกรรมตามวาสนา พระพุทธเจ้าเป็นเพียงแค่ผู้ที่ชี้ทางบอกทางให้บอกทางเดินให้ เอาสิ่งต่างๆในโลกนี้ มาขยายมาอธิบายให้ หมู่สัตว์ได้รับรู้ว่า โลกมันเป็นแบบนี้ โลกมันเป็นอย่างนี้จริงๆ โลกมันเป็นการอาศัยกันขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัย มันไม่มีอะไรเป็นตัวตนที่แท้จริงนี่เรียกว่า โลกมันเป็นแบบนี้ พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ก็มารู้เรื่องของโลกเรื่องของสิ่งปรุงแต่งและเรื่องของการดับสิ่งปรุงแต่ง คือรู้การเกิดของโลกและการดับของโลกเป็นอย่างดีนี่เรียกว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ ถ้าใครไม่อยากวนเวียนเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลก ก็บอกหนทางบอกหลักการวิธีปฏิบัติไว้ให้ เรียกว่าใครอยากจะพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิด เกิดแก่เจ็บตายอยู่ร่ำไป พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่บอกทางเดินไว้ให้ ชี้ทางเดินไว้ให้ ใครจะปฏิบัติตาม ก็จะได้รู้ใครไม่ปฏิบัติตาม ก็ หมุนวนเวียนเกิดแก่เจ็บตายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์อยู่ในโลกในสงสารต่อไปนี่เรียกว่า มันเป็นสัจจะมันเป็นความจริง ใครจะปฏิบัติตามก็ ไม่ปฏิบัติตามก็เป็น ส่วนเป็นสิทธิของบุคคลนั้นๆตามเหตุตามปัจจัยนี่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน <coughs> พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่า คนดีคนชั่ว จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้พระพุทธเจ้าบอกคนดีคนชั่ว สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นอกจากเรา ปฏิบัติให้มันอยู่เหนือดีเหนือชั่ว ดีชั่วมันก็ไม่ใช่ของเราดีชั่วมันก็เกิดขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัย ในการอาศัยกันในการอยู่ร่วมกัน พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านตรัสรู้ท่านบรรลุธรรม แต่ละขั้นแต่ละตอน ท่านจะไม่สอนหมู่สัตว์ จะไม่บอก จะไม่สอนใครเลยก็ได้ จะไม่ทำให้ใคร ได้รับรู้ความจริงเลยก็ได้ ถ้ามันไม่มีเหตุมีปัจจัยที่เหมาะสมที่สมควร เพราะการ แสดงธรรมะ การสอนธรรมะของพระพุทธเจ้า สอนไปโดยไม่หวัง สิ่งตอบแทน สอนไปโดยไม่หวังลาภสักการะชื่อเสียง สรรเสริญเยินยอ ไม่ได้สอนแบบ เพื่อหวังลาภหวังยศ อวดความรู้ นี่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีเหตุมีปัจจัยของมัน ในการสนับสนุน ในการที่เราจะได้เรียนรู้ความจริง ใครจะเดินตามก็จะได้รู้ ใครไม่เดินตาม ก็ไม่ได้รู้ นี่เรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นเหตุปัจจัยในการอาศัยกัน ในการอยู่ร่วมกัน <coughs> มันมีเหตุเกิดเหตุดับของมันทั้งนั้น คนดีคนชั่ว คนถูกคนผิดคน ที่รู้โลก คนที่หลงโลก มันก็มีก็เป็น ไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน เพราะฉะนั้นโลกนี้มันก็เป็นแบบนี้ มันไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนที่แท้จริง สิ่งทั้งหลายทั้งปวง เกิดขึ้น ตั้งอยู่และ ดับไป ตามเหตุตามปัจจัยของมัน ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตน ที่แท้จริง สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ในโลกนี้ มันก็เป็นของมันอยู่แบบนี้ นี่เรียกว่า <coughs> เมื่อ พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ท่านจะสอนหมู่สัตว์ก็ได้ จะไม่สอนก็ได้ นี่เรียกว่า มันขึ้นอยู่ที่เหตุที่ปัจจัย พระอรหันต์บรรลุธรรมแล้ว จะดับธาตุดับขันธ์วันไหน ก็อยู่ที่เหตุที่ปัจจัย นี่เรียกว่าไม่ จำเป็นต้องอยู่ให้แก่ให้เจ็บให้ตายไปตามเหตุตามปัจจัย เหมือน คนอื่นก็ได้ เรียกว่า เมื่อการเวลาที่เหมาะสม ก็สามารถ ดับธาตุดับขันธ์ ดับ สิ่งสมมุติได้ตาม เหตุตามปัจจัยที่สมควร โดยไม่ไปแบกความยึดมั่นยึดติดไว้ โดยไม่ไปยึดถือ ความทุกข์ในโลกสมมุติไว้ เรียกว่ามันอยู่ที่เหตุที่ปัจจัย เพราะใน ครั้งพุทธกาล มีพระอรหันต์เกิดขึ้นมามากมาย ในโลกในสงสาร โดยที่ เป็นผู้ที่หลุดพ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิด เป็นผู้ที่ไม่มีความยึดมั่นยึดติด เป็นผู้ที่ปล่อยวางอุปทาน ในขันธ์ห้า ปล่อยวางอุปทาน ในรูปตัวตนชั่วคราว ยิ้มเนี่ยยิ้มเนี่ย
อาจารย์นะครับ
ยิ้มเนี่ย
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
อืม ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้นมา ตามเหตุตามปัจจัย และมันก็จะดับไป ตามเหตุตามปัจจัยของมัน สมัยพุทธกาล <coughs> ครั้งพระพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้ใหม่ๆ <coughs> ก็ได้มองเห็นว่าการที่จะสอนหมู่สัตว์ การที่จะทำให้คนอื่นรู้เห็นตามได้ด้วย มันเป็นสิ่งที่ยาก มันเป็นสิ่งที่ เหนือวิสัยที่ คนธรรมดา จะมารู้จะมาเข้าใจได้เรียกว่าเกิดความ <coughs> ที่จะไม่สอนหมู่สัตว์เพราะมันเป็นสิ่งที่รู้ได้ยากรู้เห็นตามได้ยาก แต่ก็ด้วยบุญบารมีที่สะสมมา บุญบารมีของ พระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ที่จะมาตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้า ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ต่อไปนี่เรียกว่า เมื่อตรัสรู้แล้ว ก็ต้องทำหน้าที่ แบกสิ่งสมมุติต่อไป ตามเหตุตามปัจจัย ตามสมควรแก่เหตุ โดยไม่มี ความยึดมั่นยึดติด ในการสอนหมู่สัตว์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมีปัจจัยในการเกิด ในการอาศัยกันในการอยู่ร่วมกัน เมื่อพระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้แล้ว ก็มองหา บุคคลผู้ที่พอจะรับ ธรรมะได้เรียกว่า เมื่อตรัสรู้แล้ว เราก็ต้องมอง เห็นว่า ใครพอที่จะรับธรรมะใครพอที่จะ เข้าใจธรรมะได้ง่าย เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นขั้นเป็นตอนของมัน มันเกิดขึ้นมาเป็นขั้นเป็นตอน เพราะผู้ที่จะเข้าใจธรรมะและรับธรรมะได้มันก็ต้องเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นขั้นเป็นตอนไปธรรมะขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียดมันก็มีเหตุมีปัจจัยที่ สมควรแก่เหตุเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว ก็ต้อง อยู่ทำประโยชน์ให้กับหมู่สัตว์ต่อไป อาศัย ญาณอย่างรู้ว่า สัตว์ประเภทไหนที่มีอาสวะน้อย สัตว์ประเภทไหนที่มีอาสวะมาก สัตว์ประเภทไหนที่มีกิเลสตัณหามาก ก็แบ่งแยกย่อยธรรมะ สอนไปตาม บุญบารมีของแต่ละ หมู่สัตว์เรียกว่าสัตว์ประเภทไหนใกล้สิ้นอาสวะกิเลส อาสวะน้อยก็ยังมีอยู่นี่เรียกว่าก็มองก็สอนไปตาม อาสวะกิเลส คือเป็นผู้มีวิชา รู้ การเกิดการตาย รู้ภพเก่าชาติเก่าของตัวเองเป็นอย่างดีและรู้จัก การเกิดการตายของหมู่สัตว์รู้จักอาสวะกิเลสของหมู่สัตว์เรียกว่า รู้จักการทำอาสวะให้สิ้นไปและรู้จักการทำอาสวะของสัตว์รู้จักการสิ้นอาสวะของสัตว์โลกเรียกว่าเป็น วิชาสาม ที่เอามาช่วยหมู่สัตว์ในการหยั่งรู้วาระจิต ของสัตว์โลกว่ามีความ หยาบ ความ ปานกลางความละเอียดของสภาวะกิเลสในจิตในใจมากน้อยแค่ไหนนี่เรียกว่าแบ่งแยกย่อยธรรมะสอน ไปตาม เหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นผู้ที่บรรลุธรรมแล้ว ท่านจะอยู่ทำประโยชน์ก็ได้จะไม่อยู่ทำประโยชน์ก็ได้ตามเหตุตามปัจจัย เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมีปัจจัย ไม่มีอุปทานความยึดมั่นยึดติดจะอยู่สอนสัตว์โลกก็ได้จะสอนลูกศิษย์ลูกหาต่อไปก็ได้เรียกว่าขึ้นอยู่ที่เหตุที่ปัจจัย จะไม่สอนใครเลยก็ได้อยู่ไปตามเหตุตามปัจจัย เรียกว่าอยู่แบบ วิหารธรรมคืออยู่ในความสงบ ในการ อยู่กับสิ่งสมมุติเมื่อถึงกาลถึงเวลาที่เหมาะสมก็ดับธาตุดับขันธ์เข้านิพพานไปเลยนี่เรียกว่ามันขึ้นอยู่ที่เหตุปัจจัยทั้งภายในและภายนอก พระอรหันต์บางรูปบางองค์ ก็มีลูกศิษย์ลูกหา ที่มา อาศัยในการประพฤติปฏิบัติธรรม ที่เข้ามาอาศัยในการ ศึกษาหาความรู้ และก็มี ลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอ เกิดขึ้นมามากมาย ตามบุญตามวาสนาบารมีก็ได้อยู่อาศัย ในการ ช่วยเหลือหมู่สัตว์ได้มาก พระอรหันต์บางรูปบางองค์ ก็ไม่มี ลาภสักการะชื่อเสียง สรรเสริญเยินยอ เกิดขึ้นมา ก็อยู่ไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่ได้สอนลูกศิษย์ลูกหานี่เรียกว่ามันมีความแตกต่างกันไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นผู้ที่บรรลุธรรมแล้ว เสร็จสิ้น กิจในการประพฤติพรหมจรรย์แล้ว ก็ รักษาธาตุขันธ์รักษาร่างกายไปตามเหตุตามปัจจัยตามสมควรแก่เหตุ เมื่อมันเกิดความเบื่อหน่ายเมื่อมันเกิดความ เบื่อหน่ายสิ่งที่มันเป็นสมมุติก็สามารถดับธาตุดับขันธ์ได้ทุกเมื่อทุกเวลาทุกโอกาสเพราะพระอรหันต์เป็นผู้ที่หลุดพ้นจากสิ่งสมมุติอย่างแท้จริง รู้จักการเกิดการตายเป็นอย่างดี รู้จักการ ดับของสภาวะธาตุ รู้จักการ ดับของ นิพพานรู้จักนิพพานเป็นอย่างดี นี่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีเหตุมีปัจจัยของมัน มันไม่มีอะไร ที่เกิดขึ้นมา โด ไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย สิ่งทุกอย่าง มันอาศัยกันตั้งอยู่และอาศัยกันดับไปเมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็จะต้องดับไป ตามเหตุตามปัจจัยเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าเป็นผู้ เป็นเพียงแค่ผู้ที่ชี้ทางบอกทางเดินให้หมู่สัตว์ได้เดินตามแค่นั้นใครจะเดิน หรือไม่เดินตาม มันก็ เป็นไปตามบุญตามกรรม ตาม วาสนา บารมี ของแต่ละรูปแต่ละองค์นี่เรียกว่า ท่านจะอยู่ก็ได้จะไม่อยู่ก็ได้ ตามเหตุตามปัจจัย นี่เรียกว่า อยู่พอรักษาร่างกาย แบกธาตุ แบกร่างกาย แบกสิ่งสมมุติเพื่อทำประโยชน์ ให้กับหมู่หมู่มวลมนุษยชาติต่อไปนี่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นมา ตามเหตุตามปัจจัยของมัน มันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นมา โดยไม่มีเหตุโดยไม่มีปัจจัย เราก็อยู่ไปตามเหตุตามปัจจัยของเรา โดยที่ไม่มีอุปทาน โดยที่ไม่มีความยึดมั่นยึดติด โดยที่ไม่มีความ ห่วงหาอาลัยอาวรณ์กับสิ่งสมมุติ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมีปัจจัยของมัน เราอยู่ได้เราก็อยู่ไปตามเหตุตามปัจจัยเราไม่อยู่เราก็ไม่อยู่ไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะฉะนั้น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ มันไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนที่แท้จริง มันเป็นเพียงแค่สภาวะธาตุดินน้ำไฟลมอากาศวิญญาณที่มันอาศัยกันเกิดขึ้นมาเป็นเหตุตามเหตุตามปัจจัยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตกลายเป็นที่อยู่ที่อาศัยของสัตว์โลกและกลายเป็นร่างกายของคนของมนุษย์ของสัตว์เดรัจฉานเบื้องล่างเบื้องต่ำตามบุญตามวาสนานี่เรียกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันอาศัยกันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ผู้ที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วท่านจะอยู่ก็ได้จะไม่อยู่ก็ได้ตามเหตุตามปัจจัยเพราะหมดสิ้นหมดความ สงสัยในโลกทั้งปวงแล้วแต่ถ้าอยู่ก็อยู่เพื่อทำประโยชน์แต่ถ้าไม่อยู่ก็คือการ ดับธาตุดับขันธ์ตามเหตุตามปัจจัยเพราะพระอรหันต์แต่ละรูปแต่ละองค์ก็มีบุญวาสนาบารมีที่แตกต่างกันไปพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แต่ละรูปแต่ละองค์แต่ละยุคแต่ละสมัยมันก็มีความแตกต่างกันไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ที่เหมือนกันก็คือการรู้แจ้งในวัฏสงสารการรู้แจ้งในอริยสัจสี่การรู้แจ้งเรื่องของทุกข์ เรื่องของเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องการดับทุกข์เรื่องมรรคเรื่องหนทางเรื่องวิธีปฏิบัตินี่เรียกว่ารู้แจ้งการเกิดการตายของหมู่สัตว์อยู่ที่ว่าใครจะช่วยหมู่สัตว์ได้มากได้น้อยพระพุทธเจ้ายุคไหนสมัยไหนพระอรหันต์ยุคไหนสมัยไหน จะสามารถช่วยหมู่สัตว์สามารถช่วยคนอื่นได้มากมันก็ขึ้นอยู่ตามเหตุตามปัจจัยนี่เรียกว่าการตรัสรู้ธรรมการบรรลุธรรมของพระพุทธเจ้าของพระอรหันต์แต่ละรูปแต่ละองค์ท่านจะอยู่ทำประโยชน์ก็ได้ท่านจะไม่อยู่ก็ได้เรียกว่ามันขึ้นอยู่ที่เหตุที่ปัจจัย พระอรหันต์บางรูปบางองค์ก็ไม่มีคนรู้จักไม่มีลาภไม่มีสักการะเกิดขึ้น ก็อยู่ไปตามเหตุตามปัจจัยสมควร แก่เหตุก็ดับธาตุดับขันธ์ไปตามเหตุตามปัจจัยเรียกว่ามันขึ้นอยู่ที่เหตุปัจจัยพระอรหันต์บางรูปบางองค์ก็มีลาภมีสักการะมีชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอมากมายก็ได้อยู่ด้วยความสุขความสบายทางกายก็ได้อยู่ด้วยความ <coughs> มีวิหารธรรมมีเครื่องอยู่เครื่องอาศัยมากแต่พระอรหันต์บางรูปบางองค์ก็ไม่มีลาภมีสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอไม่มีคนรู้จักอะไรมากมายก็อยู่ไปตามเหตุตามปัจจัยเมื่อเกิดความเบื่อหน่ายก็ดับธาตุดับขันธ์ไปโดยไม่มี การยึดมั่นยึดติดนี่เรียกว่าขึ้นอยู่ที่เหตุปัจจัย เพราะพระอรหันต์ตรัสรู้แล้วบรรลุธรรมแล้วจะอยู่หรือจะดับก็ไม่มี บาปมีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีการเกิดอีกนี่เรียกว่า เป็นผู้หลุดพ้นจากภพแล้วจะดับร่างกายวันไหนก็ดับได้ตามเหตุตามปัจจัยโดยไม่มี ความลังเลสงสัยในโลกทั้งปวงมีเหตุให้อยู่ก็อยู่ไปตามเหตุเมื่อหมดเหตุก็ต้องดับไปตามเหตุนี่เรียกว่า พระพุทธเจ้าเป็นเพียงแค่ผู้ที่ชี้ทางบอกทางเดินให้เช่านั้นทั้งการเกิดการได้การมีการเป็นแบบโลกโลกและการดับการไม่ได้การไม่มีการไม่เป็นการอยู่แบบ สมณะการอยู่แบบภิกษุการอยู่แบบพระสงฆ์การอยู่แบบพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทุกรูปทุกองค์ที่ท่านถือปฏิบัติมาทั้งการได้การมีการเป็นและการไม่ได้การไม่มีการไม่เป็นลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอต่างๆในโลกนี้มันก็เป็นเพียงแค่สมมุติถ้ามันมีมันเกิดขึ้นมาก็ให้มันมีให้มันเกิดขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัยโดยตั้งอยู่ในศีลในธรรมนี่เรียกว่า เรื่องของการเกิดการตายพระพุทธเจ้าเป็นเพียงแค่ผู้ที่ชี้ทางบอกทางเดินให้หมู่สัตว์ได้เดินตามใครจะเดินตามก็จะได้รู้ใครไม่เดินตามก็จะไม่ได้รู้แค่นั้นมันไม่มี ใครไปบีบบังคับใครโดยที่ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัยคนที่จะบรรลุธรรมแต่ละขั้นมันก็มีเหตุมีปัจจัยทั้งภายในและภายนอกความบีบคั้นที่มันเกิดจากภายในและการบีบคั้นที่เกิดจากภายนอกมันก็จะต้องรู้จะต้องเห็นได้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นการบรรลุธรรมแต่ละขั้นมันต้องอาศัยจากขั้นพื้นฐานจนถึงขั้นกลางขั้นละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนไปนี่เรียกว่า พระพุทธเจ้าก็มาชี้ทางบอกทางเดินให้แค่นั้นใครจะอยู่ใครจะปฏิบัติก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเป็นไปตามกรรมเป็นไปตามบุญวาสนาของแต่ละรูปแต่ละองค์นี่เรียกว่า พระพุทธเจ้าเป็นเพียงแค่ผู้ชี้ทางบอกทางเดินเรื่องอริยสัจสี่เรื่องวัฏฏะสงสารเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดเรื่องของสภาวะธาตุร่างกายเรื่องของใจเรื่องของอารมณ์เรื่องของสภาวะจิตสิ่งปรุงแต่งเรื่องของการเกิดขึ้นและการดับไปของสังขารการปรุงแต่งสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงนี้เรียกว่าใครจะเดินตามก็จะได้รู้ใครไม่เดินตามก็ไม่ได้รู้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นปัจจตัง ทุกสิ่งทุกอย่างผู้รู้ก็จะรู้ได้เฉพาะตนแค่นั้นไม่มีใครมารู้มาเห็นแทนกันได้คนที่ มีความลังเลสงสัย มันก็ยัง มีแต่ความลังเลสงสัยอยู่ถ้าไม่ปฏิบัติผู้ที่รู้เท่านั้นถึงจะรู้จะเห็นความจริงได้ด้วยตัวเองไม่มีใครมา รู้มาเห็นแทนกันได้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันละเอียดมันจะรู้จะเห็นได้ด้วยตัวเองแค่นั้น